กลับสบายดีพ่อมีพี่น้องมาสู่สุขคนเนาะมาวายอยู่ในประเทศต่างประเทศเนาะกันยินดีต้อนรับการส่งเฮาคือเก่ามันนี้ค่ะอยากมาเตือนภัยน้องพี่น้องเนาะที่ว่ามาหิงานอยู่ไทยเนาะอยาก เหตุงานเกี่ยวกับไทยเราพีนานะานนพ่น้องเนาระบาดระวังกันเลยนพี่น้องนีเกิดเกักบครอบครัวเขาเองนะ่เหเกี่ยวกับาาชายไผ่นี่ยเลยไอของเขาเองถือชายไผ่แห่งสูงดูเา,านะ ดูช okay, ็อตตั้งแต่เมื่อวานนี่ยเราไปนอนกะสองเมือแล้วเลยเสียชีวิตอยู่ไทยไปนองเลยชีวิตอยู่ไทยกันเลยสองมืองเราไปนองยังไม่นอนตาแดงมีไป โรงพยาบาลไปเบิ่งเพิ่นกะเอาซพเพิ่นออกมาจากโรงเย็นล้วเน,อน,อน,อนอ้องอย่องเนาะกะเตรียมมามาวัดแล้วมาเห็ดประกอบพิธีเนะาะเผาซพเพิ่นทะเลกะว่าซีเอาเมื่อบ้านเนอะ เอาเมื่อบ้านจะว่าเมือ่อทั้งซุเสียเงนินหลายเนาะทางเฮากะบ่ม,มีเงนินพอสมควรที่เอาศพเมื่อได้เนาะแต่ต้องจำเป็นให้เราเป็นต้องเผาอยู่พีนน่น้องเนาะก็เอาแต่กระดูกเมื่อเนาะยังไงยังไงกะเฉยๆต่อไปพี่น้องเนาะ,เ,นะเป็นกำลังใจให้หมดผู้สุขคน ขอกำลังใจน้ำพึ้งให้นอนะ้องนับกันกับครอบครัวของเราในสุนเสียหายอีกคนหนึ่งไปเนาะแม่ทั้งบ้านก็ว่าแม่จะเป็นลมเลยทั้งบ้านเราก็จงไม่ได้รับไม่ได้นอนถตาหากว่ามีงายใจดีอยากจะเห็นบุญกินทานน้ำพึ้นทั้งเฮากะ ยินดีครับน้องๆเนาะทักเสร็จเข้ามาได้ทั้งสองอยี้ทั้งเพลเท์บาวเพลงสแนลเนาะคลิปนี้ฝากเดินไ่เีนน้องวัดจุฬสุวคนณที่เหดงานเกี่ยวกับสายพายเนาะให้ระบัดระวังกันไว้